ผมซื้อมา อั่น รวยกับคำหล้าเด้อครับ ตอนนี้ผมก็กำลังสินอนกลางวัน อันนี้นอนคักนอนกลางวันนอนนอนหั้นนะพี่น้อง อันนี้ก็สิหลับแหน่บ่หลับแหน่ คันลูบคางอันนี้หลับปุ๋ย อืม เชื่องเชื่องพี่น้อง ลูกชายหล้าสองตัวคือคนเลย แข้งขาใหญ่ใหญ่พู้นน่ะ มีดอกนำเด้พี่น้อง ขามีดอกทั้งสองตัวเด้ หูดำนำ อันนี้ก็หูดำเด้นี่ พี่น้องเบิ่งให้ใกล้ๆซะมาเบิ่งใกล้ๆให้มาเบิ่งใกล้ๆซามเพิ่นนอน อันนี้ก็คันๆหูก็แงงๆๆๆๆๆอันนี้เสียดายหูเพิ่นสั้น แต่ว่าก็สิเฮ็ดจั่งใดเขาว่างูงัวงามหูสิสั้นคือหูกระต่ายเพิ่นว่า เอามาอยู่นำนี่จักเดือนละบุนี่ สิบ่เข้าเดือนที่สองแล้วบ่ กินดีอยู่ดีเหลือเกิน อันนั้นบ่ต้องเว้าดอก ตัวนั้นใหญ่คักพี่น้อง กำแพงอันใหญ่แรง เหลือแต่สองหนุ่มนี่ล่ะ คำหล้า คำหล้าเอ้ย คำหล้า หน้าหม้อว่ากินตีนไหมครับ กินตีนผมไหมครับ ตีนเพิ่นนี่ล่ะนี่ ขาเพิ่นนี่ ถีบเขานี่ นอน เวลานอนเวันเพิ่น นอนกลางวันอย่างมีความสุขจะได้อวบอ้วนเพิ่นว่าสิได้โตใหญ่ไวไว เลี้ยง เลี้ยงก็แบบเลี้ยงก็รัก รักรักแพงแพง ยามแลงก็อ้ายได้จุดยุงให้ ขอจับนมหน่อยได้ไหมเพิ่นว่าขอจับ บ่มีตำหนิเด้อจ้ะพี่น้อง นมมีสี่เต้าเด้บ่แม่นห้าเต้าเด้ อันนี้หลับดีขนาดพู้นเงียบๆๆๆท่านอนแต่ละโตนี่คอพับคอแผบ นอนแบบมีความสุข นอนแบบมีความสุขมากเลยจ้ะ หนังหนาย่นพู้นน่ะ โหนกกำลังเริ่มมี อันนี้คือกัน ถ้านอนนี่ต้องคอพับเพิ่นนี่ โคนหางขนาดตัวน้อยน้อยนี่โคนหางส่ำฝ่ามือแล้ว อันแม่แพงนี่บ่ต้องเว้าดอกแม่แพงนี่ แม่แพงนี่ โอ้ยบ่ต้องเว้าเลยพู้น พู้น เนื้อหนังมังสา อือ มาเบิ่งโคนหางนี่พู้นบ่ต้องเว้าพู้นสองฝ่ามือพู้นล่ะโคนหางใหญ่คัก ดากจนสวดออกไปแล้วความอ้วน สันหลังนี่แผ่สี่เหลี่ยมพู้น ปานสาดเลยแหล้ว แม่แพงเอ้ย แม่แพง อากาศดีบ่ลูก อากาศดีเป็นตานอนบ่ โอ้ย เอ้า เอาอย่าเด้ออย่าทับตีนแม่ เอ้า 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 โอ้ย โอ้ย อืม อืม ค้างอยู่หั้นแหล้ว อืม ข่อยก็บ่มีหยังสิอวดสิไอ้ให้ผู้ใดชมนำข่อย ข่อยเห็นงัวข้อยก็ถ่ายงัวให้ผู้อื่นได้ชมได้เบิ่งนำข่อยแนวข่อยแพง สาวเลี้ยงงัวเนาะ ออนซอนหลายอะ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 เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยเฮ็ดหน้าที่ข่อยก่อน เก็บขี้งัวไปตากแดดแล้วก็กรอกใส่กระสอบไว้ขายกระสอบละห้าสิบบาท แค่นี้ละจ้า กดติดตามกดกระดิ่งให้แหน่เด้อ เอาเป็นหยังล่ะหั่นคันอิหยังอะลูกคันอิหยัง แข้งขาว่ามันโต๊ะสนุก